ก็มาเจอทะเบียนรถคุ้นๆนะ เอฟ ซี เมื่อกี้ว่าจะ แวะจอดอัน ปล่อยลมรถนะ เอฟ ซี แต่ว่ามันคุ้นมากเดี๋ยวเขาจะรู้ นะฮะเหมือนเจอใครบางคนนะ เอฟ ซี ที่เราคุ้นๆมากเลย นะครับ คุณทำอะไรเนี่ย ฮะผมเห็นคุณจอดตั้งนานแล้วนะจอดตั้งแต่ตรงโน้นแล้วนะ
มาปล่อยลมรถผมนี่
คุณแต่งตัวเต็มยศเดินทุ่งนาเนี่ยนะ
เออผมจะเข้าไปหาพวกคุณนี่แหละ
ไอ้ยา
ผม
ทำอะไรเนี่ย คุณเมาอะไรนี่
ผมเห็นคลิปเมื่อเช้ามีคนร้องไห้อยากไปหาเห็ด
ไอ้ยา ใครนี่
ไม่รู้
นะ
ผมก็เลยจะหาเห็ดที่เขาชอบไปฝากเขาเผื่อเขาจะหายร้องไห้
ไอ้ยา ผมกำลังจะบอกเขาว่าอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย
ว่า
ผมเห็นรถจอดอยู่นั้นเฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องไปหาแล้วนะตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ย แต่บอกว่าเดี๋ยวล้างเห็ดอันนั้นเสร็จจะพามาเอาตรงนี้ คอยก็เลยว่าจะกลับไปบอกเขาว่าไม่ไม่ต้องมาแล้วตรงนี้มีคนเอาแล้ว
ไม่ต้อง
โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กระเป๋า ดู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 
ฮะค่อยเตรียมพร้อมแล้วว่าจะพาให้เจ้าออกไป หาหมุดหมายอื่น เพราะว่า อันนี้ค่อยกินแล้วเมื่อวาน อันนี้ค่อยก็เลยว่า
เออ
สงสัยมีคนร้องไห้อยากกินก็เลยเอาไป มันจะเก็บไปเผื่อว่าจะเข้าไปข้างในนู่นแล้วนี่
พอดีว่าเมื่อกี้วิ่งวิ่งเอาละโงกไปฝากพ่อคุณ
ไป เหรอ
อ่าเห็นเห็นบอกว่าเออถ้าได้เยอะเอามาขายนะผมก็เลยเอาไปฝากเลยไม่ขาย
โอ้ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเออ
เออ เพราะว่าโอ้ยเมื่อวานเพิ่นเจ้านี่มีอัน อ่ายาดีก็ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ผมก็พาแม่ไปรักษาทั่วทิพย์ทั่วแดน
เรื่องแบบนี้มันบอกกันไม่ได้นะ
บอกกันไม่ได้เนาะ
ใช่ต้องรู้เองนะ
โอ้
เราไปประกาศแบบนั้นไม่ได้เลย
โอ้ไม่น่าล่ะ
แต่ว่าคนที่เขามาเขาก็จะปากต่อปากมาจากไกลๆเขาก็รู้กันเองเราไปบอกไม่ได้
โอ้ เออเออผมไม่น่าล่ะ
เออ
เห็นวันนั้นพ่อบอกว่า เอ่อพ่อพ่อเจ้าน่ะ
อืมอืม
ทำปากขมิบขมิบขมิบอย่างนี้ใส่
อืม
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาขมิบปากเฉยๆ
ใช่ อืม
ขมิบปากอย่างเงี้ย
อืม
พ่อก็ไม่รู้
อืม
เออ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ของเขาเป็นเคล็ดวิชาเขา
โอ
เอ้อ
สุดท้าย เมื่อเช้าเดินว่อนเลยแม่
เหรอโอ้โหค่อยดีใจด้วยดีใจด้วย
เดินว่อนเลย ไปหาทำปลาทำอะไรเฉยเลยโอ้ว่ะ
เหรอ
ใช่หลังจากเป่ากับพ่อคุณประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละกลับมาถึงบ้านยุบเลย
อืม
ยุบแบบทันตาเลย
คุณ เดี๋ยวพูดไปจะหาว่าอวดอ้าง
ผมผมก็เลยเอ้ย
มันมันมีคนหาเยอะ
ไอ้ยาผมว่ามัน
เออเยอะเยอะหลายคน
เราก็ไม่รู้มาก่อนเนาะ
ใช่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องประกาศไง
เออผมก็อู้ เราก็อยู่ตรงนี้เองเราไม่รู้มาก่อนนะ ไม่งั้นผมจะไปถามคุณบอกว่าไปเป่าตรงไหน
ผมก็ไม่บอกใช่ไหม
คุณก็ไม่ได้บอกผม นี่นะมาเจอพี่เอกเอาเห็ดนะ เอฟ ซี มาเจอพี่เอกเอาเห็ดพอดีนะ เอฟ ซี ท่านละเพราะเราจะเอาไปฝากได้ยังคือเห็ดผึ้งยูคานะส่วนใหญ่มันขมเลย เอฟ ซี ไม่ค่อยมีใครกินนะ มันจะขม อ่ะพี่เอกก็เลยจะเอาเห็ดไปฝากนะ เห็ดที่ มันขมพี่น้องแต่ว่าเดงกึมจะแช่ตู้เย็นเอาไว้ เพราะว่าถ้าแช่ตู้เย็นช่องฟรีซเอาไว้มันจะไม่ขม ถ้าเราออกมาแกงนะ ไอความขมมันจะหายนะ เอฟ ซี ถ้าแช่ช่องฟรีซนะ เพราะฉะนั้นก็เห็ดเห็ดผึ้งขมเนี่ยต้มต้มแล้วก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้มันก็จะไม่ขม นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นมีสูตรมีสูตรใน เอฟ ซี ตอนนี้เดนกึมก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปซื้อตู้เย็นใหม่ที่ไหนดี นะครับ เพราะว่าตู้เย็นมันเต็มแล้วพี่น้อง มันไม่รู้ว่าจะยัดใส่ในส่วนไหนของตู้เย็น <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นก็ เออเครียดอีกแล้วผมต้องไปหาซื้อตู้เย็นเนื้อนี่เอาตู้เย็นช่องฟิตใหญ่ๆหน่อย นะครับ โอ้ผมล้างรถมานะเมื่อเช้านี่สิใหม่เลย คุณไม่เข้าร่มเหรอมันดากมันจะฮ้อนนะ <sighs> คุณไปดูผลงานหน่อยไป เมื่อกี้ก็เออแบ่งให้พี่บ่าวอะไรเรียบร้อย
มาถึงแล้ว เอฟซี โอ้ยยอ โอ้โห
ก็ร้องกี่ห้องไปกี่ห้อง เจ้าไปไหนมาเจ้าน่ะ
ฮะ โอ้เคยเห็นข่าวมีคนให้อยากไปหาเห็ด
เจ้าก็เลยชวนเขาไปบ่
โอ้เคยก็เลยเอามาฝากเจ้า
เอ้าทำไมจะไม่ชวนล่ะ
อ้าวเจ้าทำไมไม่ชวนค่อยไปเก็บ
เออ
อะไรกูว่าแล้วมันสิมี <laughs> คอยผ่านมาทางคอยเข้ามา
พี่เอกตรงตะลิงอ่ะอย่าลือเจ้าไปดูหรือยัง
เอาเถอะ เออ
ยัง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 
ไปไหมวันนี้
ไปรุ่นไหมไปรุ่นไปรุ่นนะ
ยังไม่ออก
โอ้ยบ้านเมืองเขาออกจนหาบหมดแล้ว
อืมเอาอ่านี่เจ้าอยากกินแล้ววะเจ้ามักแล้ววะ
ไปเถอะขอร้องเปลี่ยนผมหน่อยเถอะ
อืมคอยจะเซฟิตแน่นั่นนะ
นั่นล่ะไอ้ยะ
เจ้าได้กินหรือยังเห็ดละโงกนะ
ยังเลยกันเลยว่าสิพาเจ้าไปหาว่าเจ้าหาทางใดคือได้หลายเถอะ
ตอนเช้า
โอ้ยค่อยนะจนหาบมาเมื่อเช้านี่
บ่
อืม
ไปโคกใด
ไปไหมจะว่ามีแจ้ไม่เช้าได้เมื่อวานค่อยไปกับยายอายเมื่อวานนี่ค่อยก็ได้ได้
มันจะค่อยๆออก
เพราะว่ามันสายๆแล้วมันก็จะโผล่ออก
จะเบิ่งชุดข่อยนี่
เจ้าเตรียมตัวแล้วเหรอ
พร้อม
น่านี่ดูนี่ขออนุญาต
เออเออไปไปไปช่วยไปไปด้วยไปไหม
เอฟซีขออภัย
ไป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 เจ้าเดี๋ยวคอยเฝ้าบ้าน
เตรียมแล้วนี่ นี่ฮะ
คอยเฝ้าบ้าน
อ้าวจะเข้าบ้านยังไงไปถ่ายคลิปสิอยู่เฉยๆไม่ได้เงินเด้อ
เอาแต่เละ เอาแล้วไปก่อนนะ
เราคนนี้ทำไม่ได้เลยเนาะ
เออแต่เลย
ชนหน้าเขาชนหน้าพวกมัน เอ๊ะไปชวนพี่บาไปนะ
พี่เจอพี่บ่าวอ่ะ
เออไป
ครับครับครับ
ไปไปไปยายจะกินเห็ดนึ่งเอาแบบนี้เลยไป
เอ้ย โอเคครับผม
โอ้โอ้ยังนั่งนั่งอยู่คนปีบอก
ขอนั่งตากพัดลมแป๊บหนึ่ง
พี่เอก
อืม
เออ
รอค่อยล้างเห็ดก่อนเด้อ
ได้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 
ค่อยโกรธนะจ๊ะ
โอ้
คอยนั่งตาก
โอ้ตายแล้ว
พัดลมรอเอฟ ซี
ลำบากผมผมต้องไปอีกแล้ว
ก็เห็นเห็นเขา
ผมกะว่าจะพักเรื่องเห็ดซะหน่อย
ไปหา
ปักไหม
เห็ดละโงกมาได้ก็ทุกวันผมเข้าป่าสองรอบแล้วยังไม่ได้กินเห็ดละโงกสักดอกเลย คือมันซื้อกินอ่ะมันพอซื้อได้นะแต่ว่ามัน
เออ อยากหา
มันเออความฟินมันคืออยากไปอาณาประมาณนั้นน่ะเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
คุณเตรียมแล้วเหรอ
โอ้พอผมเสร็จงานแล้วไงผมเร่งงานแล้ว
แสดงว่าผมต้อง
ห้องน้ำผมเรียบร้อยแล้วนี่ เออเอาแล้วเดี๋ยวเราไป เจอกันอยู่ป่าเห็ดเนาะ เอฟ ซี เนาะเมื่อกี้ผมก็เอาเห็ดมาให้แดงจริงๆนะเห็ดขมน้องแดเพื่อนว่าเพื่อนบอก
อืม
เพื่อนมักพี่น้องนะอีกกี้กินแล้วเมื่อวานเห็ดขม
ขม
อยากกินเห็ดหวานๆบ้างพรุ่งวันนี้เนาะ นี่แบบเนี้ยออกเยอะนี่
อืม
เอฟ ซี เห็ดของแดงจริงๆเอ้า ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเราไปเจอกันในป่าเอฟ
อืม
ซี นะ
วันนี้แหละ
เราไปลุ้นเห็ดด้วยกันเนาะนะช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปเห็ดคลิปปลาเนาะนะครับฝาก
อ่าโอเค ทั้งทั้งวันของผม
ทางวันเนาะ เอฟ ซี ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกครั้งนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องบ๊ายบายครับผม